สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในตู้ทะเลทุกท่านครับ ในการเลี้ยงสัตว์ทะเลในระบบปิด ไม่ว่าจะเลี้ยงในตู้หรือเลี้ยงในบ่อ สิ่งที่น่าจะเป็นปัญหาหลัก และทุกคนต้องเจอเลยก็คือ ปัญหาตะไคร่ครับ โดยตะไคร่มักจะเกิดจากการที่ของเสียในระบบถูกจัดการออกไปได้ไม่หมด ทำให้เหลือของเสียตกค้าง และเกิดเป็นตะไคร่ขึ้นมา ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดในการกำจัดตะไคร่ให้ได้ผลเป็นอย่างดีก็คือการจัดการปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุครับ นั่นก็คือการลดของเสีย ไม่ว่าจะเป็นการจัดกระแสน้ำ การขยายระบบกรอง การเปลี่ยนน้ำ การใช้น้ำ อาร์ โอ การลดปริมาณการให้อาหารปลา การใช้สารเคมีต่างๆ การทำแบกบูม การใช้ถ่านคาร์บอน หรือแม้กระทั่งการลดจำนวนสิ่งมีชีวิตในตู้เพื่อให้การปล่อยของเสียลดลง เหล่านี้ล้วนแต่เป็นวิธีการลดปริมาณของเสียที่อาจเกิดขึ้นในระบบทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่น ผมเคยเห็นมีเพื่อนๆเข้ามาถามครับ ว่าจัดกระแสน้ำก็แล้ว ลดมุมอับในตู้ก็แล้ว ทำไมไซยาโนถึงยังมีอยู่ แถมไซยาโนเองยังไปเกิดหน้าปั๊มคลื่นเลยด้วยซ้ำ ตรงนี้ก็ต้องอธิบายให้เข้าใจธรรมชาติของไซยาโนก่อนครับว่า จริงๆแล้วไซยาโนไม่ได้กลัวกระแสน้ำหรือกลัวปั๊มคลื่นนะครับโดยไซยาโนมักจะเกิดจากการที่มีของเสียสะสมกันอยู่ จนทำให้บริเวณที่มีของเสียสะสมกันอยู่นั้น มีคุณภาพน้ำที่ไม่ดี และไซยาโนก็จะเกิดขึ้น ซึ่งในตู้ปกติบริเวณมุมอับจะเป็นจุดที่มีการสะสมกันของของเสียเยอะครับ จึงทำให้เกิดเป็นไซยาโนขึ้น เมื่อเราเพิ่มกระแสน้ำ จัดกระแสน้ำ ทำให้มุมอับหายไป ของเสียในบริเวณนั้นก็จะถูกเจือจางกับน้ำในส่วนอื่นๆของตู้ ไซยาโนก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าหากเพิ่มปั๊มคลื่นก็แล้ว จัดทรงหินใหม่ก็แล้ว ไซยาโนก็ยังเกิดขึ้นอยู่ ก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับว่า น้ำในตู้ทั้งหมดน่าจะมีคุณภาพที่แย่มากแล้วครับ จนทำให้ไม่ว่าจะจัดกระแสน้ำยังไง ของเสียก็ไม่ถูกเจือจางครับ หมายความว่าทุกพื้นที่ในตู้ของเพื่อนๆเป็นพื้นที่ที่อาจจะเกิดไซยาโนขึ้นได้หมด ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งหน้าปั๊มคลื่นเอง แบบนี้การจัดทรงหิน การเปลี่ยนปั๊ม การเพิ่มกระแสน้ำ อาจจะไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ครับ อาจจะต้องลดอาหารปลา เปลี่ยนน้ำ หรือถึงขั้นต้องลดปริมาณของสิ่งมีชีวิตในตู้ลง เพื่อลดปริมาณของของเสีย ก็จะทำให้น้ำในตู้มีคุณภาพที่ดีขึ้นได้ครับ แต่ปัญหาหลักๆที่คนมักจะไม่ยอมแก้กันเลยก็คือ การลดจำนวนของสิ่งมีชีวิตในตู้ลง เพราะการจะเอาตัวใดตัวหนึ่งในตู้ออก อาจจะทำให้ใครหลายๆคนทำใจไม่ได้ครับ เพราะปลาทุกตัว ก้นตู้ทุกตัว ก็ดูจะเป็นตัวโปรดไปซะหมด การจะเอาตัวใดตัวหนึ่งออก ก็อาจจะทำใจยากอยู่สักหน่อย เมื่อลดสิ่งมีชีวิตในตู้ไม่ได้ ปัญหาตะไคร่ก็จะตามมาอย่างแน่นอนครับ และการกำจัดตะไคร่จึงอาจจะต้องพึ่งพาสัตว์บางชนิด ที่มันกินตะไคร่เป็นอาหาร ซึ่งตรงนี้เองผมต้องบอกว่าผมได้ไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ ที่เกี่ยวข้องกับการกำจัดตะไคร่โดยการใช้สัตว์บางชนิดมากำจัดตะไคร่ โดยจากข้อมูลที่หามานั้น จะเป็นเรื่องของการใช้หอยในการกำจัดตะไคร่ ซึ่งหอยแต่ละชนิดก็จะมีตะไคร่ที่สามารถกำจัดได้แตกต่างกันออกไป แต่ต้องบอกก่อนครับว่าข้อมูลนี้จะจริงจะเท็จแค่ไหน อาจจะต้องลองให้เพื่อนๆได้ลองใช้ลองเลี้ยง และลองสังเกตดูกันก่อนครับ อ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกครับ นั่นก็คือ abalone snail หรือหอยเป๋าฮื้อ เป็นหอยที่เลี้ยงง่าย รักสงบ อยู่ในตู้ที่มีปะการังได้ ขนาดเมื่อโตเต็มที่จะอยู่ที่ประมาณ สาม นิ้ว โดยหอยชนิดนี้มักจะกินตะไคร่ฟิล์ม และไดอะตอมเป็นอาหารครับ เหมาะกับตู้ที่มีตะไคร่ประเภทนี้เยอะๆครับ ถ้าไม่มีตะไคร่ประเภทนี้ แนะนำให้ผ่านครับ เพราะอาจจะทำให้มันอดตายได้ ส่วนตัวต่อมาได้แก่ Atthea Snail เป็นหอยที่จัดได้ว่าเลี้ยงง่าย รักสงบ อยู่กับตู้ปะการังได้ แถมยังใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลายอีกด้วย เพราะอาหารของมันได้แก่ ตะไคร่ฟิล์ม ไดอะตอม ตะไคร่เส้นผม และไซยาโนครับ แต่สำหรับตะไคร่เส้นผมนั้น บางครั้งเจ้านี่อาจจะไม่ยอมกิน หากว่าตะไคร่เส้นผมมีขนาดเส้นผมที่ยาวจนเกินไป แต่หากเพื่อนๆตัดมันออก จนเหลือแต่เส้นขนสั้นๆ มันก็อาจจะยอมกินได้ครับ ต่อมาก็คือ Bumblebee Snail หอยชนิดนี้เป็นหอยอีกตัวที่มีเสน่ห์ครับ ด้วยสีสันสีเหลืองสลับดำที่ดูโดดเด่น จนใครเห็นก็อยากจะเอามาเลี้ยง และเจ้านี่เองก็ยังเป็นหอยที่เลี้ยงง่าย รักสงบ อยู่ร่วมกับปะการังได้ อาจจะติดอยู่อย่างเดียวครับ คือปกติอาหารของมันนั้นจะไม่ใช่ตะไคร่ แต่เป็นเศษอาหารที่ตกอยู่บริเวณบนผิวทราย หรือใต้ทราย ถึงแม้ว่าเจ้านี่จะไม่ได้ช่วยกำจัดตะไคร่โดยตรง แต่เจ้านี่ก็ช่วยลดของเสียที่อาจจะส่งผลให้เกิดตะไคร่ในอนาคตได้ จึงทำให้มันมีประโยชน์ในการกำจัดตะไคร่อยู่บ้างครับ ตัวต่อมาคือ Celid Snail เป็นหอยในวงหอยขี้นกครับ เจ้านี่ก็จัดเป็นอีกตัวหนึ่งที่เลี้ยงง่าย รักสงบ และอยู่ร่วมกันกับปะการังได้ แถมยังกินได้เกือบทุกอย่างครับ ทั้งตะไคร่ฟิล์ม ไดอะตอม ตะไคร่เส้นผม ไซยาโน หรือแม้แต่กระทั่งเศษอาหาร แต่อาจจะต้องระวังสักนิดครับ ในตู้ที่เลี้ยงสาหร่ายทะเลด้วย เพราะเจ้านี่เองมันก็ยังสามารถกินสาหร่ายทะเลทุกชนิดเป็นอาหารได้เช่นกันครับ สำหรับตัวต่อมาก็คือ หอยเบี้ยครับ หอยเบี้ยเป็นหอยอีกชนิดหนึ่งที่มีเปลือกสวยงามครับ สมัยก่อนใช้เปลือกของมันในการแลกเปลี่ยนแทนเงินตรา หรือใช้ทำเครื่องราง โดยหอยชนิดนี้เป็นหอยที่เลี้ยงได้ไม่ง่ายไม่ยากครับ มีนิสัยรักสงบ แต่ในการเลี้ยงรวมกับตู้ปะการัง อาจจะต้องใช้ความระมัดระวัง คอยเฝ้าดูสักหน่อยครับ เพราะหอยชนิดนี้อาจจะกินปะการังบางชนิดในกลุ่มของปะการังอ่อนครับ ปกติหอยชนิดนี้มักจะกินเศษซากพืชซากสัตว์ ไม่ค่อยกินตะไคร่สักเท่าไหร่ แต่ในกรณีที่อาหารขาดแคลน มันอาจจะกินตะไคร่ที่จะเกาะอยู่บนหินได้ครับ ส่วนตะไคร่บนกระจก เจ้านี่ไม่กินครับ ซึ่งนอกจากความสวยงามแล้ว ถ้าเพื่อนๆจะใช้ประโยชน์ในการกำจัดตะไคร่ ตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ เพราะตัวอื่นสามารถใช้ประโยชน์ในเรื่องนี้ได้ดีกว่า ต่อมากับหอยมาการิต้าสเนล ตัวนี้เป็นหอยที่ได้ชื่อว่ามีความสามารถในการกำจัดตะไคร่ได้เร็วเป็นอันดับต้นๆเลยล่ะครับ เพราะเจ้านี่เองเป็นหอยที่ค่อนข้างจะกินจุ เลี้ยงง่าย รักสงบ อยู่กับปะการังได้ แต่ไม่ควรลงหลายตัวต่อตู้ครับ เพราะจะทำให้เกิดการอดอาหารกันตาย โดยเจ้านี่มักจะชอบอยู่ในที่ที่มีน้ำเย็น โดยอาหารหลักมักจะกินตะไคร่ฟิล์ม ไดอะตอม และตะไคร่เส้นผมครับ ตัวต่อมาก็คือ นัสซาเลียสเนล หรือหอยมุดทราย มักจะอาศัยอยู่ใต้ทราย และคอยเก็บซากพืชซากสัตว์กินเป็นอาหารครับ โดยเจ้านี่จัดเป็นหอยที่เลี้ยงง่าย รักสงบ และอยู่กับปะการังได้ แต่จะไม่กินตะไคร่ครับ ต่อมาคือ Nereid snail หรือวงหอยกะทิและหอยถั่วเขียว เจ้านี่เป็นหอยที่เลี้ยงง่าย รักสงบ อยู่กับก้นตู้ได้ โดยหอยชนิดนี้มักจะกินตะไคร่ฟิล์ม และไดอะตอมเป็นอาหารครับ มาต่อกันอย่างไวๆกับตัวต่อไป ได้แก่หอยนมสาว ตัวนี้น่าจะดูคุ้นหน้าคุ้นตากับวงการตู้ทะเลมากที่สุดครับ เพราะในบ้านเราเจ้านี่มักจะเป็นที่นิยมพอสมควรครับ เพราะเป็นหอยที่หาได้ง่าย ราคาถูก แถมยังมีประโยชน์อีกด้วย โดยเจ้านี่เป็นหอยที่เลี้ยงง่าย รักสงบ อยู่กับก้นตู้ได้ โดยตะไคร่ที่มันสามารถกำจัดได้ ก็จะได้แก่ ตะไคร่ฟิล์ม และไดอะตอมครับ แต่เรื่องที่ต้องระวังสำหรับการเลี้ยงหอยนมสาวก็คือ เจ้านี่ก็ยังเป็นหอยที่กินสาหร่ายทะเลประเภทอื่นๆเป็นอาหารอีกด้วย จึงไม่ควรเลี้ยงรวมกับตู้ที่มีสาหร่ายทะเลครับ และสุดท้ายกับหอย turbo snail จัดอยู่ในวงหอยตาวัว หอยชนิดนี้ก็ยังเป็นหอยที่เลี้ยงง่าย รักสงบ และอยู่กับก้นตู้ได้ โดยมันจะกินทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร่ฟิล์ม ไดอะตอม ตะไคร่เส้นผม ไซยาโน หรือแม้แต่สาหร่ายทะเลต่างๆครับ การเลี้ยงรวมในตู้สาหร่ายทะเล จึงควรต้องใช้ความระมัดระวัง และเฝ้าดูให้ดีครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลของหอยแต่ละชนิดที่ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในการกำจัดตะไคร่แต่ละชนิดก็จะมีประโยชน์ในการกำจัดตะไคร่แต่ละตัวต่างกัน แต่ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกหอยชนิดไหนในการเลี้ยงหอยเองก็มีเรื่องที่จะต้องระวังอยู่ครับนั่นก็คือเรื่องของความสามารถในการกลับตัวของหอยนั่นเองครับเพราะในการเลี้ยงจริงๆหอยเหล่านี้ก็มักจะปีนป่ายไปบนหินหรือบนกระจกบางครั้งก็อาจจะมีพลาดพลั้งจนทำให้ตกลงมา จนตัวหอยหงายขึ้นและไม่สามารถพลิกตัวกลับมาได้ต้องบอกเลยล่ะครับว่าหอยส่วนใหญ่เมื่อตกลงมาแล้วมันแทบจะไม่สามารถพลิกตัวกลับมาได้เลยด้วยซ้ำเพื่อนๆจึงต้องหมั่นตรวจสอบอยู่บ่อยๆครับว่าในตู้ของเพื่อนๆมีหอยตัวไหนหงายอยู่หรือเปล่าหากมันตกจากหินหรือจากกระจกลงมาแล้วตัวมันหงายอยู่แล้วล่ะก็ก็ให้เพื่อนๆคอยช่วยมันจับมันไปคว่ำไว้บนหินตามเดิมครับพอหากว่าเราไม่ได้ช่วยมันแล้วก็อาจจะทำให้มันตายได้เลยล่ะครับ เอาเป็นว่าข้อมูลทั้งหมดผมก็จะขอทำตารางสรุปไว้แบบนี้ครับ อย่างที่ผมชอบพูดอยู่เสมอๆแหละครับว่าในการเลี้ยงสัตว์ทะเลไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาหรือก้นตู้การทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการกำจัดของเสียเรื่องของค่าของเสียเรื่องของข้อมูลของสัตว์แต่ละตัวที่เราจะเลี้ยงและเรื่องของค่าเคมีต่างๆนั่นค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่จะสำคัญที่จะทำให้สามารถการันตีได้ว่าเราจะสามารถเลี้ยงสัตว์ทะเลได้รอดหรือไม่หรือเลี้ยงได้นานแค่ไหนและผมก็หวังครับว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ เอาเป็นว่าใครเคยเลี้ยงหอยตัวไหนแล้วผลในการกำจัดตะไคร่เป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้เอาไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับและสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ